จะได้ไปลองบรรยากาศอินโดบ้างพวกมึง
ขอให้โชคดี
มันไม่อยู่ที่เราอยู่ที่ตัวน้องแล้ว
ก็รู้แต่ว่าก็แบบให้
แต่ปกติไม่รู้
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับผมวันนี้นะฮะอยู่กับผม edwin เหมือนเดิมนะครับอยู่กับแบงค์นะฮะวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจนะครับที่จะไปเชียร์น้องๆนะครับ AAPB นะครับเพราะว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ยน้องๆมีแข่งเป็นรายการ PBNC นะครับคือหาตัวแทนประเทศไทยเพื่อไปชิงแชมป์ต่อนะครับในระดับ World นะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือผมนัดน้องพลไว้น้องพลโมด้านะฮะพอดีผมกำลังจะไปดูวันนี้เป็นรอบชิงได้เป็นรอบ 4 รอบ 4 จบปุ๊บตกต่อรอบชิงต่อเลยนะครับผมก็คุยกับน้องพลเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยพลเดี๋ยวเที่ยงเจอกันนะฮะตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2แม่ น้องด่ากูยับแน่แล้วปัญหาดีนะที่ AA เข้าชิงเพราะว่ารอบชิงเนี่ยแข่งบ่าย 3:30นะฮะผมดูเวลาแล้วผมทันแน่นอนแต่ปัญหาคือ ไอโฟนโมด้าด่าผมเละนะฮะไปแล้วเราติดตามพร้อมกันนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันดูกันหน้างานเป็นงานออฟไลน์จัดที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะครับก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันผมก็จะไปเชียร์น้องๆในรอบชิงชนะเลิศและบอกว่ารอบนี้จะเป็นการปลดล็อกให้กับน้องๆ AAPB ไปเดี๋ยวไปดูพร้อมกันวันนี้นะครับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางแล้วเจอกัน
สวัสดีครับรายการอยู่กับแบงค์นะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อรายการสักแป๊บเป็นอยู่กับพลก่อนคือพี่แบงค์อะนัดผมเที่ยง คือพล มึงต้องมาก่อนเที่ยงให้ได้นะเว้ยน้องเพราะเดี๋ยวดูน้องเอแข่งไม่ทัน สรุปผมโทรไปปลุก พี่น่าจะตื่นบ่ายวะเนาะ มันก็เลยเป็นรายการอยู่กับพลไปก่อน
ไอโฟนโมด้าด่าผมเละ
และตอนนี้เราอยู่ที่งาน PBNC คือรายการชิงแชมป์ PB ของชิงแชมป์ประเทศไทยครับแล้วน้องๆก็เข้ารอบชิงแล้ว เดี๋ยวไงบรรยากาศในงานหรือมีอะไรอัปเดตถ่ายให้ดูครับทุกคน
ครับ
มันจะหวานนะพี่
ไอ้แค่สองแมตช์เอง
ก้าวเดียวอยู่ที่ตัวพวกมึงกูบอกแล้วไม่เกี่ยวกูแล้ว อยู่ที่ตัวพวกมึงเล่า
อยู่เสียงยังได้อยู่ยังไหวได้อีก
จะได้ไปลองบรรยากาศอินโดบ้างพวกมึง
ขอให้โชคดี
อันนี้บอกไปไม่ได้ค่อยน่าไป
ขอให้โชคดี
สวัสดีครับเฮ้ย ลุยเลยเว้ยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยลุยเว้ย
ลุยเว้ยน้อง
ลุยเว้ย
ลุยเว้ย
รู้อยู่แล้วว่าเข้าชิง
ลุยเว้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ไว้ใจน้องเนี่ย
ไว้ใจน้อง แต่ไม่ไว้ใจพี่
ไอ้เหี้ยก็เป็นง่วงไงเฮ้ยมั่นใจเปล่า
มั่นใจเต็มร้อย
เฮ้ยมั่นใจเปล่า
เต็มร้อยพี่
เจี๊ยว่าไงวันนี้
เกินร้อยครับ
เจ๊ แค่ของเองไม่ต้องมั่นใจแล้วพร้อมชูถ้วยแชมป์ยัง
พร้อมแล้วครับเหลือแค่
มั่นใจดีแล้วเมื่อกี้มันยิง
ใช่เหรอ
มันยิงจนเลือดออกเลย
มึงยิงจนเลือดกำเดามึงแตกเลยเหรอไอ้เชี่ยแบบไหนวะเฮ้ยแต่วันนี้รอบชิงยังไงไหวชิลไปเดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนก่อนแข่งอีกทีแล้วกันนะครับ
มันบูมมันเอง
ตัวยอดขายเด็กหน่อยดิ
มันไม่อยู่ที่เราอยู่ที่ตัวน้องแล้ว
ก็รู้แต่ว่าก็แบบให้
แต่ปกติไม่บูมชนะมาตลอด
อยากให้จะบูมเลย เดี๋ยวแท็กรูปมาพอ
ไป รีรอ เดินเปลี่ยนตัวนี้ก่อนละ เราจะไหลมาดูครับไม่ไหวครับโลโก้ฮะ โอ้โหฮะ ไปเคลียร์ ด้านหลังก่อนนะออกอัดซ้ายมาแล้วขวาใกล้ๆเสร็จเอิร์ธครับแม่น่าจะปล่อยเสียงหลุดมาพอดี
โอ้โห แล้วออนไฟจะแตะตัวสองก็คือพอเปลี่ยน
ตัวนี้ก่อนละ เกือบจะพลาดไปครับแต่ว่าสุดท้ายโลโก้ก็ไปออกมาเก็บเจอเอ็กได้แล้วมีปืนโอ้โหคู่นี้เก็บมาแล้วกลับมาตรงนี้เจอตัวท้ายแล้วสเก็ตยิง จั่วไปเยอะเหมือนกันครับเลือดหายไป แล้วนี่เจอล่ะ
พี่ลวิน
เห็นไหมเอง โอ้โหเขารอเพื่อนมาช่วย แล้วระยะใกล้แล้วหันมาซ้ายขึ้นมาจั่วตรงนี้มีจากข้ามมีหันมาปั๊บปาดเททีแล้วไม่ยังเก็บเอาไว้อยู่แล้วไม่มีใคร
ขวา
ไอ้วันเธอนี่ใจแข็งวาง แล้วเอากระบอกไล่แล้วก็ช่วยกันสองบอก ช่วยกัน ท้ายเราจะเป็นตัวตัดสินครับพยายามที่ขอให้เรา PNC รอพวกเขาอยู่ครับอินโดนีเซียให้เรา1-4
1-4 ครับตอนนี้โตโต้คนเดียวครับ
And always, I know you are with me in the dark. I can almost see you clearly. Every day you're singing over me like water, my love runs free.
ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับกับการแข่งขันนะครับ Point Blank PBNC นะครับ National 2023 เพื่อหาตัวแทนไปแข่งชิงแชมป์โลก อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูคลิปไปนะครับก็เป็นความ น่ายินดีหรือว่าความภาคภูมิใจของสังกัดพวกเรา Attack All Around นะครับที่น้องๆชุดใหม่ที่เป็นเลือดใหม่สีฟ้าที่รับไม้ต่อจากชุดพวกผมไปนะครับที่ลงแข่งขัน Point Blank มา ก็นี่น่าจะมาเข้าสู่ประมาณปีที่ 2 หรือปีที่ 3 เนี่ยโดยประมาณนะครับที่ น้องเพิ่งจะได้แชมป์ในรายการใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่จริงๆนะนั่นคือตัวแทนประเทศไทยดีใจมากๆนะครับแล้วก็ได้คุยกับน้องไปบ้างแล้วแหละแล้วก็นะครับก็เอาเท่าที่มีในคลิปแล้วกันเนาะเพราะบางช็อตก็แบบไม่ได้ถ่ายให้ดูหวังว่าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนคลับ Attack All Around หรือเชียร์พวกเรามาตั้งแต่ pointblank เนี่ยยุคผมยุคอะไรอย่างเงี้ยมาจนถึงยุครุ่นน้องนะครับก็ฝากเชียร์น้องต่อนะครับเพราะยังไม่จบแค่นี้ยังมีการแข่งขันที่ใหญ่กว่านี้นั่นคือชิงแชมป์โลกนะครับจัดขึ้นที่อินโดนีเซียนะครับฝากเชียร์น้องๆรุ่นใหม่ด้วยนะครับผมเชื่อว่าน้องๆจะทำผลงานได้ดีในรายการต่อๆไปนะครับอย่าลืมฝากเชียร์ด้วยคลิปนี้เดี๋ยวผิดพลาดประการใดผมแบงค์ edwin ขอประทานอภัย เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยครับเจอกันครับ
When I wake, I know you are with me. In the dark, I can almost see you clearly. Every day, you're singing over me. Like water, my love runs free.